Breaking News ครับ ข่าวล่ามาแรงนะครับ ยืนยันแล้วสำหรับงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ iPhone และ Line Up สินค้า Apple รุ่นใหม่นะครับ จะมีรายละเอียดยังไงนั้น ไปดูกัน
Tech Talk.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Tech Talk นะครับ กับผมป๋าเป็ดคนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับข่าวล่าข่าวด่วนข่าวมาแรงนะครับ Breaking News เลยทีเดียวนะครับ เป็นแหล่งข่าวที่ยืนยันแล้วนะครับว่า Apple นั้นจะจัด Apple Event แน่นอนครับ ชื่อว่างาน Apple It's Go Time นะครับในวันที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือตรงกับช่วงเที่ยงคืนที่จะเข้าสู่วันที่ สิบ นะครับของเมืองไทยนั่นเองนะครับ โดยแน่นอนนะผลิตภัณฑ์ที่จะเปิดตัวในงานนี้นะครับ มากันเต็มๆครับกับ iPhone 16 Series นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 16 นะครับ iPhone 16 Plus นะครับ iPhone 16 Pro นะครับ iPhone 16 Pro Max นะครับ เรื่องดีไซน์ก็ไม่น่าจะผิดเพี้ยนจากที่เราได้นำเสนอไปใน อี พี ที่ผ่านมานะครับ ส่วนขอบเครื่องเนี่ยเขาบอกว่าไทเทเนียมจะถูกขัดเงานะครับ ให้ดูแล้วฮารุฮารานะครับ แล้วก็ดู Luxury มากขึ้นนะครับ คล้ายๆกับพวก สิบสาม สิบสี่ Pro Series นั่นเองนะครับ รวมทั้งนะครับผลิตภัณฑ์นะครับในไลน์ของ Apple Watch เองนะครับก็เปิดตัว Apple Watch X นะครับที่คาดว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับมีตัวเรือนที่บางขึ้น ขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็จะมีระบบ mechanic ของการใส่สายเปลี่ยนสายเนี่ยเป็นแบบใหม่นะครับเพราะฉะนั้นสายแบบเดิมก็อาจจะใช้งานไม่ได้อีกนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับรวมถึง Apple Watch Ultra สาม นะครับก็ได้ยินข่าวมาว่าจะมีการเปิดตัวสีใหม่ที่เป็นแบบ Black Titanium ด้วยนะครับซึ่งถ้ามีสีนี้ออกมาเนี่ยผมจะแบบจะเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยนะครับเพราะผมจะเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของสีดำมากนะครับ แล้วก็ได้ยินมาว่า AirPods สี่ นั้นนอกจากจะมีตัว AirPods สี่ ธรรมดา ก็จะมีตัว AirPods สี่ นะครับที่เป็นตัว High End ขึ้นมานะครับซึ่งจะมีจุหูฟังเหมือนพวก AirPods Pro นะครับเป็น In-Ear นะฮะแล้วก็จะมีระบบ Active Noise Cancelling หรือ เอ เอ็น ซี รวมถึงตัวเคสเองก็จะมีการออกแบบดีไซน์นะครับคล้ายๆกับตัว AirPods Pro เลยนะครับติดตามด้วย จี พี เอส ได้นะครับมีซึ่งก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าอาจจะมีสีดำนะครับออกมานะครับซึ่งข้อมูลข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงนั้นนะครับสำหรับ product ต่างๆที่ผมได้กล่าวไปนะครับเหลือแค่ไม่กี่สัปดาห์นะครับเราก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกันแล้วนะครับหรือหรือถ้ามีข่าวสารอะไรที่มาอัปเดตนะครับก่อนหน้านั้นผมจะรีบนำข่าวมาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังก่อนใครในทันทีนะครับเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตั้งกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกับรายการ Tech Talk ไว้ด้วยนะครับทางช่อง J POINT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ
Tech Talk.